การตัดสินสองไฟต์แรกใช่ไหม
เออ แล้วพี่
มวยมันต้องชนะเขา
พี่ย้อนพี่ย้อนทายหน่อยไอ้เฮียมวยสี่ห้าหนึ่งไหลรองเหมือแดงบ้าเปล่า
อืม
โอ้โหมวยสี่ห้าหนึ่ง
ตอนจังหวะเต้นราคาเลย
จังหวะเต้นเหรออยู่แดงสามหนึ่ง
แดงเหรอ
ไม่ใช่น้ำเงินสามหนึ่ง
น้ำเงินอ่ะ
สี่ก่อนแล้วมาสามหนึ่งแล้วก็สองรอง
อ่า
สามสองรองนี่เหมือแดงแต่ราคาจริงเหมือไม่พลาดอยู่แล้วราคาราคาจริงอยู่เงินนะสีแดงแล้วไม่เล่นโอ้โหชนะ
อยู่เงินมันดูมันดูแพ้ไม่ได้มวยแพ้ไม่ได้
เวทเล็ดมองกล้องลูกโอเคได้ยัง
มันนิ่งนิดนึงก็ชนะ
โอ้โหหักไปล้มล้มไปนั้นกันไปแล้ว แต่ว่าบรรยากาศมันสู้กันไม่ได้ไงบรรยากาศมันไม่ได้
รออยู่
ก็ได้มันไม่เบรกให้เราเลยบอกทีมันตีตะโกนเดียว
กระถิ่นเม็ดเดียวไปแล้ว
มันไม่มีความมั่นใจเลยวันนี้ต่อยมวยเป็นไรไม่มีแรง
ไปเลย
กลัวครับ
ไม่แรงไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดยังไม่ดูไม่มีความมั่นใจเลย
นี่เดี๋ยวแก้มืออีกสบายเลย ดูทรงแล้วกินเลย
ออกน้อยด้วยอาวุธครั้งนี้ออกน้อยด้วย
ออกน้อยอาวุธออกน้อยมาก
แค่แค่ลูกไหนหรือเปล่าพี่ลูกไหนหรือเปล่าแล้วเขาจับแล้วเขาย้อนเด้งขึ้นมาเราไปหดกันนั่นเอง
ยกห้าเนี่ยไปรวบเขารวบที่สองนั่นเขายกเข่าขึ้นมาพอดี
เตะมันน่าจะเน้นกว่านี้ไม่ไม่เน้นนะ
นะเป็นครับเป็นไงครับลูกเกมโดยรวมครบห้ายกครับ
ก็เราดูว่าอาวุธเราสวยงามกว่า แต่ว่าเด็กเรายกห้าในประหยัดอาวุธไปนิดนึงแล้วก็เขาก็บรรยากาศเขารอเขาอยู่แล้ว แต่ว่าแต่เราต่อยเสร็จเราก็ดูว่าเราไม่แพ้นะ แต่ว่าเขาก็ตัดสินมาตามนี้เราก็ต้องยอมรับไป
มีโอกาสเจอกันอีกไหม
ก็น่าจะประมาณ 90%ได้ชกกันใหม่แน่นอนครับ ก็ครั้งต่อไปก็ต้องทำให้ให้ดีกว่านี้ ต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้
ตรงไหนครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขของธงสยาม
เรื่องเรื่องหัวจิตหัวใจที่เขาไม่มีความเขาเรียกอะไร ไม่มีลูกเพชฌฆาตทำได้ต้องทำไม่ใช่ทำได้แต่มารอไม่เอา เพราะว่าเด็กนี่คือว่าลูกลูกโหดเหี้ยมยังไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องเสริมลูกตรงนี้ไปลูกลูก เอ่อที่วินาทีทองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ
ครับ
คือเราต้องต้องต้องมีนาทีทองจังหวะทำได้ต้องทำให้ ไม่ใช่จังหวะทำมีจังหวะทำแต่เราไม่ทำเป็นรออยู่
โดยรวมโดยโดยรวมพอใจผลงาน
ลูกนี้ต้องอบรม ก็โอเคครับ เพราะว่าก็ดูประสบการณ์เราไปลองเขาอยู่แล้ว และประกบมาคู่นี้หลาย ๆ คนก็ดูว่าเราสู้ไม่ได้ แต่ผลการชกออกมาตอนนี้ก็โอเค เราก็ยอมรับได้
แต่ครบห้ายกนี่บรรยากาศในเวทีนี่
ก็ดูเจียวจ้าผมดูแล้วออกได้ออกได้ฮะออกได้ทั้งทั้งทั้งถามหน้า แต่ว่าเราก็เราก็มั่นใจของเราอะนะครับครับ
อืม
แต่ว่า
แต่ก็ยอมรับคำตัดสิน
ครับครับก็โอเค เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ต่อยกันใหม่ เราก็ต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ได้ครับครับโอเคครับ
ครับผมนาเบนครับเป็นกำลังใจให้ครับผมครับ
เออ มาเสื้อลุงเนี่ยวะตอกกันนาวาเนี่ยมา
คะแนนนำไม่เยอะ
ครับสวัสดีครับน้องชาย
ครับผมไปเลยครับ
อ่าเอาเลย
โอ้ครบยกนี่ บรรยากาศในเวทีนี่ปั่นป่วนไปหมดเลย
ครับเออหมดยกสี่แล้วหมดยกก็มั่นใจว่าชนะ
มั่นใจไหมในตอนนั้น
เราก็ไม่กล้าพีผามเข้าไปโดนหลุดกลัวกลัวหลุด
อืม อืม เห็นยกห้ายกสุดท้ายทีมงานบอกว่าเราประหยัดอาวุธไปครับ เรามีความคิดเห็นเป็นไงบ้าง
ก็ยกสี่ก็ยกห้าก็ก็มั่นมั่นใจนะ แต่ว่าแบบว่าเราเราก็
ว่าในความรู้สึกเราก็มั่นใจว่า
ครับเรามั่นใจว่าชนะ แต่ก็แบบเราก็ไม่เราก็เห็นแล้วเราแบบมันเฮ้ยมันดูปั่นป่วนนะว่า
หรือโยกไปเขาเตะหลุดนะนะถ้าจะเข้านะเขาเตะหลุดนะไป
แต่จะเข้าก็กลัวแบบว่าจะหลุดอะไรครับ
ครบสี่ยกนี่เราได้เปรียบหลายช่วงตัวนะ
เราได้จับ
ครับ
แต่ยกห้า
อย่าขายผมนิดเดียว
จะได้
เสียดายอาชีพเท่าไหร่ครับเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ย
เอา ตอนนั้นได้ได้ยินว่าแปดหมื่น
แปดหมื่นโอ้โห
จะไป
จุดไหนเลยที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็
มันจะมีตรงที่เล่นเงินอยู่
ก็จะยกห้าก็นิ่งอ่ะ
จะได้อัดฉีด
นิ่งไปนิ่ง
คือคือยกห้าต้องปรับปรุงต้องออกอาวุธให้เยอะกว่านี้
ครับ ครับยกปรับปรุงให้ครับผม
แล้วคู่ชกเราออกมาเป็นไงบ้าง
วันนี้เขาก็แข็งแข็งแรงแข็งแรงครับ
จุดไหนเลยวันนี้ที่ทำให้เราอึดอัดอะ
ก็มีปั้มวงในครับ ครับผมครับผม
วงในเลยคือเขาเดิน เขาบอกว่าวันนี้เขาเดินช้าไปเราเรามองเห็นเป็นไงครับ
ครับ ก็ ก็ใช่ก็ช้าๆ
ถ้าถ้าเกิดเขาเดินเร็วกว่านี้ครับเราคิดว่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหน
คิดว่า ไม่ไม่มั่นใจนะ แต่แต่ก็ผมมั่นใจว่าผมสู้ได้อะครับ ครับผม
อืมแต่ว่าวันนี้เสมอกันไปแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ครับครับ
มีโอกาสเจอกันอีกครั้งไหม
ก็มีมีแน่นอนนะเพราะว่าต้องต้องแก้มือครับ
แก้มือน้ำหนักพิกัดไหนดีครับ
เนี่ยสามเก้า
สามเก้านี้เลย ไม่ต้องฉีกคู่เลย
ครับผม
เจอกันไฟต์ต่อไปได้เลย
ได้เลย
โดยรวมพอใจผลงานเลย
แต่อย่างวันนี้ก็อืดๆด้วย ครับและน่าจะหยุดหยุดไปหน่อยหยุดไปหลายเดือน
อืมอื่นๆเราต้อง อยู่ไปนานตตรงไหนครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็ลูกลูกขยันหน่อยครับวันนี้ยกห้ายกสี่ก็ขยันเนี่ยแต่ว่ายกห้าไปประหยัด
ขยัน ยกห้าประหยัดวันนี้ต้อง
เราก็กลัวเรากลัวหลวมเลยกลัวหลุดครับผม
อืม แต่ว่ากรรมการให้เสมอก็พอใจ
ก็ครับผม
วันนี้ทำไม่เสมอทำได้แค่เสมอทำได้แค่เสมอ ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เรานี้หน่อยครับ
ก็ ต้องขอโทษด้วยครับ วันนี้ก็ ก็เต็มอาจจะเต็มที่แต่อาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยพอใจผลงานเท่าไหร่ก็ไปน่าจะทำให้มันดีกว่าเดิมครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจให้ครับน้องครับผมครับผมครับ
ครับ
นี่ก็เป็น